อ่ะต่อไปก็จะเป็น วิธี แก้สมการแบบ เอกพันธ์นะแบบ เอ้ยสมการไม่เอกพันธ์ แบบที่สามอ่ะเมื่อกี้เราทวนหน่อยเรามีไปแล้วสองวิสองวิธี วิธีแรกคือ วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ วิธีที่สองคือ อ่าเดี๋ยวก่อนวิธีแรกคือวิธีเทียบสัมประสิทธิ์ วิธีที่สองคือวิธีตัวดำเนินการ วิธีที่สามคือวิธีลัดโทษทีมันเป็นวิธีที่สี่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่มีสามวิธีนะ แล้วก็วิธีที่สี่คือวิธีนี้เรียกว่าวิธีแปรผันพารามิเตอร์ นะวิธีแปรผันพารามิเตอร์ วิธีนี้ ก็ไม่ยากมากมาดู โจทย์กันเลย สมมุติโจทย์บอกว่า โจทย์ข้อนี้ก็ เราจะใช้วิธีแปรผันพารามิเตอร์ ซึ่งวิธีแปรผันพารามิเตอร์เขาจะ มันจะต้องหา yc ก่อน หา yc ซึ่ง ส่วนมากเขาถ้าเกิดโจทย์ที่ให้หาแบบวิธีแปรผันพารามิเตอร์เขาจะให้ yc มา อ่ะข้อนี้เขาให้ ให้ yc เท่ากับ c หนึ่ง e ยกกำลัง x บวก c สอง x บวกหนึ่งอ่ะให้ให้ yc มาเขาให้เราหา yp หา yp อ่ะ วิธีการหาคือให้เรา สร้าง y หนึ่ง กับ y สอง ขึ้นมา y หนึ่ง เท่ากับ y สอง เท่ากับมันคืออะไร y หนึ่ง คือ ฟังก์ชันหลัง c หนึ่ง ก็คือ e ยกกำลัง x y สอง คือฟังก์ชันหลัง c สอง ก็คือ x บวกหนึ่ง ก็คือดูจาก yc ที่เขาให้มา y หนึ่ง คือหลัง c หนึ่ง ก็คือ ex y สอง ก็คือหลัง c สอง คือ x บวกหนึ่งอ่ะเราได้ได้ y หนึ่ง กับ y สอง แล้ว เสร็จแล้วเขาบอกว่า คำตอบ คือ yp จะเท่ากับ v หนึ่ง y หนึ่ง บวก v สอง y สอง อ่ะ ซึ่ง เรารู้ y หนึ่ง แล้วคือ e ยกกำลัง x บวก v สอง y สอง คือ x บวกหนึ่ง อ่า จริงๆอันนี้เป็นคำตอบแล้ว แต่ว่า เป็นคำตอบที่ยังไม่สมบูรณ์ เราจะต้องหา v หนึ่ง กับ v สอง ก่อน เราก็จะจึงเป็น yp ที่สมบูรณ์ อ่ะ อันนี้เรา จะมาหา v หนึ่ง v สอง วิธีการหา v หนึ่ง v สอง คือเขาให้ตั้งสมการ ดังนี้ สมการที่หนึ่ง เขาให้ตั้งว่า v หนึ่ง dash ก็คือ v diff v หนึ่ง คูณ e กำลัง x บวก แล้วก็ diff v สอง คูณด้วย x บวกหนึ่ง ก็คือเหมือน copy อันนี้มา แต่ว่าใส่ diff ของตัว v ทุกตัว เท่ากับศูนย์อ่ะเขาจะให้ ตั้งสมการอย่างนี้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ สมการที่สองเขาให้ตั้งอย่างนี้ v หนึ่ง e กำลัง x บวก อ่ะ เอาใหม่ จริงๆ สมการที่หนึ่งมันจะเป็น v หนึ่ง y หนึ่ง บวก v สอง y สองเท่ากับศูนย์ ก็จะให้ตั้งนี้เป็น สมการที่หนึ่งซึ่ง v หนึ่ง y หนึ่งก็คือ ex ใช่ไหม y หนึ่ง v สอง y สองก็คือ เท่ากับศูนย์ ต่อไปสมการที่สองเขาให้ตั้งอย่างนี้ v หนึ่ง y หนึ่ง บวก v สอง diff ทั้งคู่เลย ทั้ง diff ทั้ง v ทั้ง y d หนึ่ง y หนึ่ง d สอง y สอง เท่ากับ fx ส่วน a ศูนย์ เป็นสมการที่สองอ่ะ คราวนี้มาดูกันว่า fx a ศูนย์คืออะไร อ่ะเป็นสมการที่สองตรงนี้ ก็ v หนึ่ง y หนึ่ง diff y หนึ่ง diff y หนึ่งก็จะได้ ex เท่าเดิม บวก v สอง แล้วก็ diff y สอง อันนี้คือ y สอง diff y สองจะได้หนึ่งใช่ไหม diff x ได้หนึ่ง diff หนึ่งได้ศูนย์ ก็ diff y สองได้หนึ่งเท่ากับ fx fx คือพจน์ที่อยู่ข้างหลังเท่ากับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือ fx ก็เท่ากับ fx x กำลังสอง e กำลัง x ส่วน a ศูนย์ a ศูนย์ คือ a ศูนย์คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าอนุพันธ์ที่สูงที่สุดอ่ะอนุพันธ์ที่สูงที่สุดก็คือตัวนี้ถูกไหมอนุอันดับสองสูงที่สุด a ศูนย์คือตัวที่อยู่หน้านี้ก็คือ x ของตัวที่สูงที่สุด ต่อไปก็ แก้สองสมการนี้ เอาสมการที่สอง ลบสมการที่หนึ่ง สมการที่สองลบสมการที่หนึ่งอันนี้ลบอันนี้ก็จะหมดไป อันนี้ลบอันนี้ ก็จะเป็น อ่าอันนี้มันคือ v สองลบกับอันบน v สอง x บวก ลบลบกับ v สอง x บวกกับ v สอง เท่ากับอันนี้ลบอันนี้ก็จะได้ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ลบกัน สุดท้ายมันก็จะเหลือ ลบ v สอง x เท่ากับ x กำลังสอง e กำลัง x ส่วน x อ่า x อันนี้ก็จะตัดกับข้างบนเหลือ x เดียว แล้ว x อันนี้ก็ตัดกับ x อันนี้ สุดท้ายมันก็จะเหลือ v สอง เท่ากับ ลบ e กำลัง x อืม ต่อไปก็ เอาอันนี้ไปแทนในสมการที่หนึ่ง แทนในสมการที่หนึ่ง ก็ v หนึ่ง e กำลัง x บวกอ่า v สองอันนี้แทนด้วยอันนี้ ลบ e กำลัง x คูณด้วย x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์เราจะหา v หนึ่ง v หนึ่งจะเท่ากับ ไอ้ก้อนนี้จะได้ ลบ e กำลัง x คูณ x ลบด้วย e กำลัง x นะ เราก็จะย้ายนี้มา ฝั่งนี้ก็เป็นเป็นบวก e x e กำลัง x บวก e กำลัง x แล้วก็ย้ายอันนี้มาหาร เป็น e กำลัง x สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็น อันนี้ก็จะตัด เป็น x บวกหนึ่ง อ่ะก็จะได้ x บวกหนึ่งต่อไป อ่ะสรุปตอนนี้เราจะได้ v สอง dash กับ v หนึ่ง dash ละ v diff v สองกับ diff v หนึ่ง เสร็จแล้วให้เอา เสร็จแล้วเราจะหา v หนึ่งธรรมดา ซึ่ง v หนึ่งมัน diff อยู่วิธีการหาธรรมดาคือเราก็ integrate เข้าไปเพื่อกำจัด diff ออก มันก็จะเป็น v หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะ diff v หนึ่ง by dx ก็จะเท่ากับไอ้ integrate v หนึ่ง dash by dx ก็ integrate ก้อนนี้ integrate ก้อนนี้ก็จะได้ x กำลังสองส่วนสอง บวก x x กำลังสอง x ส่วนสองบวก x แล้วก็ integrate ก้อนนี้ อินทิเกรตก้อนนี้ก็จะเท่ากับ ลบ e กำลัง x อ่าซึ่งพอเราอินทิเกรตมันก็คือจะเหลือ v หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น v สอง เสร็จแล้วเราได้ v หนึ่ง กับ v สอง แล้ว เราก็จะเอาไปแทนค่าใน ตอนแรกตรงนี้ ก็สรุป Yp เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองบวก x คูณกับ e ยกกำลัง x บวก ลบ e กำลัง x x บวกหนึ่ง ก็คือตอนแรกที่เราทำไว้เราจะติด v หนึ่ง กับ v สอง ไว้ ซึ่ง มาถึงตรงนี้เราหา v หนึ่ง กับ v สอง ได้แล้ว เราก็แทนแค่แทนค่าลงไป เราก็จะได้ Yp แล้วก็จะไปคูณเข้า เพื่อหาผลที่ สั้นกว่านี้ก็ทำต่อไป